พาน้องแซลมอนมาสูดอากาศตอนเช้าอีกแล้วนะคะ ดูบรรยากาศ มาวิ่งสูดอากาศ มา แม่ไปสวนองุ่นแล้วเด้อ ไป ไปสวนองุ่นกัน วิ่งนำเลย แป๊บเดียวหอบแล้ว พามาสูดอากาศยามเช้านะคะ ให้ร่างกายแข็งแรง น้องแซลมอน วิ่งนำเลยแล้วก็เหนื่อยนะ ขนาดพาวิ่งเช้า วิ่งเย็น สุนัขกินอาหารนี้เอาใจยาก จะให้กินข้าวกินอะไรธรรมดาก็ มันเป็นพันธุ์ของเขาก็เลยให้กินแต่อาหารพันธุ์ อาหารพันธุ์ปลอม กินอาหารเยอะเดี๋ยวก็อ้วนไขมันจุก ก็เลยหาวิ่งเช้าวิ่งเย็น ชมบรรยากาศไปด้วยนะคะ บรรยากาศตอนเช้า เช้าตรู่ โอ้ยมะม่วง มะม่วงนอกฤดู ร่วงเต็มเลย มันมีตัวมากินนั่นน่ะ สงสัยกระรอกกระแต เนี่ย มีแล้วก็ไม่มีใครกิน เนี่ย ลูกนี้สงสัยนก นกมาจิกกิน แม้แต่กล้วยยังกินเลย กล้วยสุกคาเครือนกกิน โฟกัสนก มาชมบรรยากาศยามเช้านะคะ พาน้องม่อนออกมาทำภารกิจส่วนตัวของน้องม่อน ยายเงินก็เลยมาถ่ายทำให้ เพื่อนๆ FC น้องแซลมอนได้ชมกันนะคะ วิ่งออกกำลังสูดอากาศยามเช้า น้องแซลมอนเราจะวิ่งเช้าวิ่งเย็น ฝนไม่ตกน้ำเริ่มแห้งแล้วนาข้าว ตรงนี้เป็นนาดอน ตรงนี้เป็นนาดำ นาปลูก เบ่งดิ เสร็จหรือยัง คุณแซลมอน เสร็จหรือยังครับ ดมอะไร เข้าไปในร่องก่อน แต่มันก็มีทางออกได้นะ กลัวเอาไม่ทัน กลัววิ่งขึ้นถนน เดินสำรวจ ยายรออยู่นี่เด้อ ม่อน ยายรออยู่นี่เด้อ ลูกกระถินเยอะเยอะ ลูกกระถิน ฟันดีๆ อันนี้คือต้นอะไรวะ กลัวไปเจอของอะไรกินเลอะเทอะ ใส่ได้ที่แล้ว ครึ้มฟ้าครึ้มฝนวันนี้ หายไปไหนแล้ว เลาะรถ เสร็จสิ้นภารกิจหรือยัง เสร็จหรือยังครับ ลากเชือกดำหมดแล้ว มีปอผูกด้วยนะ เชือกน้องม่อนอ่ะ กว่าจะถึงบ้าน หอบแฮกแฮก คุณลุงปลูกอะไร ลงไม่ได้ตรงนี้ พามาชมบรรยากาศนะคะ ชมข้าวเขียวๆอีกมุมหนึ่ง พาน้องม่อนมาลุย ระวังแตนตอด แตนตอด มาลงมา มาทางลัด แต่หญ้าตรงนี้ยาวแล้ว เราจะต้องเอาเครื่องมาตัด ตัดคันนี้ น้องม่อนลัดเลาะ เหนื่อยยัง ออกกำลังสองคนสองทางเลยนะคะ ได้ทั้งน้องม่อนทั้งยาย มีประโยชน์ทั้งสองตัวสองคน เช้าเดินเลาะรอบบ้าน นั้นบ้านน้อย เป็นภารกิจประจำวันของน้องแซลมอนกับยายเงิน อุ้ย ตกใจอะไร เลาะดงกล้วย ลูกกล้วยเครือนั้นหย่อน จะล้มใส่ป่าข้าวแล้วเนี่ย น้มหย่อนหย่อน เนี่ยบักกะทันต้นนี้ไม่ได้กินเลย พุทรานม มันไม่โตมันอยู่ใกล้ เอ้า ล่วงลงไป <laughs> กระโดดไม่พ้น ม่อนเอ้ย เนี่ยตรงเนี้ย ยายยังไม่ได้เอาข้าวมาปลูก มันว้างเวิ้ง ดูไม่สวย ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปยายเงินกับน้องแซลมอน อันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณมากจ้า